เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับ Genshin Impact กันอีกแล้วนะฮะ นี่น้องไทนารีโผล่มาอีกแล้ว พอดีในคลิปที่แล้วนะครับเห็นเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันมาบอกว่า เฮ้ยพี่พี่ทำไมพี่ไม่อัพในส่วนของการโจมตีปกติแล้วมันจะแรงไหมเล่า เฮ้ยอันนี้เอาจริงๆเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ งั้นเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเรานั่นเองนะครับจะต้องอัพการโจมตีแบบปกติขึ้นไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดอัพแล้วก็ขัดใจเพื่อนๆหลายคนนะครับ แต่วันนี้เราแอบเห็นแล้วว่ากาชามาเรียบร้อยแล้วนะฮะกาชาของน้องกั้นอยู่กับในส่วนของกาชาโคโคมิผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะกดน้องกั้นอยู่นะ เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะดังนั้นขอวันนี้เนี่ยขอไปไล่เก็บเพชรให้มันแบบเคลียร์เคลียร์กันก่อนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าวันนี้เนี่ยถ้าผมเคลียร์ บี พี คร่าวๆแล้วผมจะได้ บี พี ทั้งหมดเป็นเลเวลเท่าไหร่เอาให้ถึงเลเวลสามสิบก่อนละกันอ่าเดี๋ยวผมต้องไปทำ quest รายวันที่ในส่วนของอินาซึมะก่อนมามาตีกัน ผมไม่ได้ดูเลยนะว่าตัวก้านอยู่หรือโคโคมินะฮะใช้ของอะไรในการอัพแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าเพราะเพชรมีน้อยกันซะเหลือเกินเอา <laughs> ดูเสาจงลี่ไหนไหนพี่อีกตัวหนึ่งเจอละอ่ะจงลี่เข้าไปที่ใช้อายากะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมนั่นเองนะฮะต้องการที่จะจัดการไอ้เจ้าพวกเห็ดต่างๆให้มันเรียบร้อยจะได้ของเยอะๆไปอีกสองจุดฮะคำขอชาวเมืองปราบปรามต่างๆเนี่ยต้องทำให้ครบทำให้จบนะฮะเดี๋ยวก็รับคำขอตรงนี้เลยละกันมาพี่คาซึฮะนี่แหละจ้วงได้สุดยอดมากแล้วนะฮะไปพวกสลามไหนสลามหินสลามหินคาซึฮะรวบหน่อยไปต่อแบบไม่รออะไรเลยตอนนี้ตัวที่ใช้อาวุธห้าดาวของเรามีแค่น้องอายากะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไทนารินะความวุ่นวายจากฟาตุยนั่นไงผมเจอมันละอยู่สองตัวตรงนี้เหงาไหมครับเพื่อนๆแบบไม่รอช้านะฮะน้องคนนี้ปัดเป่าไปคาซึฮะอายากะต่อแบบไม่รอแล้วนะแบบสวยๆเลยทิกนาริชาร์จยิงนิดนึงโอ้ ulti ทิกนาริไวมากนะฮะเรียบร้อยฮะของอัพวันนี้ขอกันเลซินไว้ให้กันอยู่หน่อยนะฮะเผื่อว่าได้ใช้นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมมีของกั้นอยู่หรือเปล่านะนั่นมันพุ่งละมันมันเตรียมละมันเตรียมละขอจงลี่อีกสักหน่อย <laughs> นึกว่าตายไปเรียบร้อยแล้วแผดลิสต่อสวยงามไม่กดไม่กดอย่าเพิ่งกดนะวันนี้เนี่ยผมจะตะลุยทำ quest บี พี quest สมบัติเล็กๆน้อยๆให้ครบเลยนะฮะเท่าที่ทำได้นะเดี๋ยวเราต้องไปรับการสำรวจด้วยรอได้เดินไปที่มอนสเตดก่อนละกันปิวขึ้นมา อายากะ ชิกนาริอย่าเพิ่งไปไหนสิ จัดสักหนึ่งดอกนะฮะโอเค <laughs> รวดเร็วมาก ไวจริงไม่ติงนางผมขอไปสักเสาหนึ่งก่อนนะฮะเพราะไม่ได้ฮิวเลยเออไอพี่จงลี่ชุ่มฉ่ำขึ้นมานิดนึงมาทีนี้เนี่ยเราเดินขึ้นไปหามอนสเตดหน่อยโอ้โหอยู่ตรงนี้ไกลเลยมารวบฮะเริ่มต้นด้วยการรวบเลยจงลี่ใส่ skill ไปเลยนะฮะแบบไม่รอช้าใดๆจัดแบบไม่ต้องรอเลยนะฮะน้องอายากะชิกนาริก็เช่นกันเน้นไวฮะเน้นไวครับวันนี้ขอไปขย้ำบอสด้วยละกันนะครับใกล้ๆเองเปิดประเดิมกับบอสตัวนี้ด้วยเกราะของจงลี่ฮะไปพอนะฮะ <laughs> ไวจัดสวยงามฮะกำจัดบอสไปได้หนึ่งตัวแวะทำเลไลน์ตรงนี้นิดหนึ่งรวบหน่อยขอรวบหน่อยเป็นตำรวจต้องขอรวบนิดนึงเป็นตำรวจต้องการการรวบนะฮะไปธาตุไม้จะเรียกธาตุพืชก็แปลกๆนะฮะบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนล่าบอสให้ครบเลยลงมา ฮึบ จงลี่เปิดเกาะจังหวะเนี้ยไม่รู้จะเอาอะไรเจาะเกาะดีนะฮะงั้นก็ตามมีตามเกิดเลยแล้วกันนะรวบทุกอย่างนะฮะทำทุกอย่างที่จะเข้าบอสไปจงลี่อายากะคาซึฮะทิกนาริทิกนาริไม่ทันน้องอายากะเรียบร้อยไหนมีอะไรอีกนะครับนี่โอ้โหอยู่ตรงนี้อยู่ไกลหน่อยอู้ตรงนี้รวบสบายเลยฮะคาซึฮะเข้าหน่อยเรียบร้อยครับผมบอสแถวนี้มีอะไรให้เราเล่นไหมตรงนี้เนี่ยมีแค่บอสไฟครับผมแล้วก็มีในส่วนของวาร์ปตรงนี้ซึ่งไกลมากไม่สิผมว่าอันที่ใกล้สุดเนี่ยอยู่นี่ต้องบินขึ้นไปฮะท่านผู้ชมนู้นไงเจอละเฮ้ยมีเกาะจงลี่แล้วตกตกโดนด้วยเหรอแรงด้วยมาขอรวบหน่อยพวกโจรอะรวบโจรอายากะหลังจากนั้นรวบกกนี้ฮึบทิกนาริโอเคสะใจ เสร็จสับเรียบร้อยแบบง่ายดายตรงนี้นี่เราต้องแวะไปตีบอสไฟปะบอสไฟนี่จะไม่ยากนะฮะเพราะว่าเราน่าจะเอาอายากะมาน่าจะทำงานได้ง่ายขึ้น <laughs> อ้าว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 หาเรื่องกันจะชัดมาจงลี่เสกเกาะหลังจากนั้นตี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 แป๊บหนึ่งนะฮะอายากะนะฮะไม่ค่อยเร็วเลยอายากะจัดสักทีดิเรียบร้อยไหมจัดให้พี่แกหน่อยโอเค <laughs> ไวมากโอเคไปต่อที่ซูเมรุครับซูเมรุเนี่ยเลไลเราอยู่ที่อู้อยู่ตรงวาร์ปตรงนี้พอดีอยู่ด้านล่างเลยชอบนะฮะอ๋อติดธาตุไม้เฉยๆตกใจนึกว่าโดนอะไรขอแช่แข็งนิดนึงโอ้ได้ของก็ค่อยยังชั่วฮะอยู่ตรงนี้ได้ของของอัพฮะอ้าวพุ่งเหรอหนูเป็นตัวพุ่งเหรอเนี่ยใช้เน้นเก่งนะเป็นสายแผดพุ่งเอาเอาเอาโอ้ตีไม่เข้านี่นี่พี่ตุ๊กตุนแนะนำมาละจุดเจาะอยู่ตรงนี้จ้ะเฮ้ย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 ผมเจอผมเจอผมเจอที่อัพของขอแช่แข็งหน่อยโอเคขอของหน่อยฮะหิวเหลือเกินแล้วไอ้พวกนี้อะไรเนี่ยโอ้โหทำอายากะผมร่วงเลยกล้าดียังไงมาทำน้องอายากะของผมร่วงไปได้ขนาดนี้แต่ยังไม่หาเรื่องแล้วกันนะไปตรงอื่นก่อน <laughs> เอ๊มันบอกว่าไอ้ลูกอันนี้อ๋ออยู่ตรงนู้นฮะอันนี้ลงด้านล่างครับผมจะมีลูกอยู่ด้านล่างหนึ่งอันเห็นเขาว่างั้นนะแถบนี้โอเคเจอละมีสปอร์ด้วยอ่ะแล้วก็มีด้านล่างอีกหนึ่งเม็ดฮะอย่าเพิ่งขุดเอ้าจุดขุดก็อยู่ใกล้ๆงั้นขุดเลยถ้างานสู้นี่พี่ถนัดนะฮะงานสู้ถนัดมากแต่รวบไม่ได้แป๊บนึงขอรวบก่อนมาธาตุไม้อันติหน่อยอู้มอนเยอะดีสะใจหมดแล้วเราต้องไล่เก็บลูกเหมือนเดิม ไหนอีกสองลูกอีกลูกนึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นเลยนะฮะพามอนไปตายไกลเกินอ่าเรียบร้อยฮะเก็บเพชรเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยก่อนจะมาสุ่มอู้หูอยู่ใกล้ๆด้วยฮึบไหนให้ทำอะไรอ๋อให้ตีกับแมงกิกี้อีกแล้วฮะไม่ติดฟอสไม่เป็นไรอายากะนี่จะเด่นเรื่องชาร์จโจมตีหน่อยนะฮะอ่าโอเคเก็บตรงนี้ครบสามเม็ด สามเม็ดแล้วยังไงต่อเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะฮะอายากะเราก็จะตุยแล้วฮะนะขอวัตถุดิบที่เยอะที่สุดข้าวผัดตามเดิมฮะข้าวผัดละกัน ปรุงอัตโนมัติอ่ะผมปรุงไปเลยสามอ้าวสามสิบเก้าอันเลยไหนใครจะให้อะไรไหมโอ้ให้เจ็ดอันเลยเดียวน่าน่ารักมากไปทำแร่ต่อการสุ่มกาชานะฮะผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยอยากจะสุ่มตู้การอยู่มากๆเลยก่อนหน้านี้ผมขอรับ quest รับอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะอ่าคำขอประจำวันอย่างน้อยก็ได้เพชรเพิ่มมายี่สิบเม็ดอ่ะช่วยมาจุนเจือหลายๆอย่างเราจะไปอธิษฐานที่หลีเย่นะฮะในเกาะในสถานที่ในสถานที่ของคุณกันอยู่กันไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรมากน้อยแค่ไหนนะเออเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยการอยู่เนี่ยจะอยู่ตรงมุมนู้นใช่ปะตอนที่เรามาทำ quest เนี่ยมุมไหนสักมุมหนึ่งเถอะแล้วผมก็จะต้องใช้คุณพี่เทพหินนะฮะไหนมานั่งตรวจสอบดูซิ บูชงบูชาอะไรได้บ้างตรวจสอบเก้าอี้หินตรวจสอบทำไมอ่าโอเคไม่มีดอกบัวให้ผมเก็บด้วย อ่ะผมว่าตรงนี้นะฮะถ้าเราจำไม่ผิดเราเจอกันอยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะยืนอยู่ตรงสักสักมุมหนึ่งเนี่ยตอนตอนทำ quest นะสักมุมหนึ่งอ่ะผมมองไปมุมนี้ละกันตัวละครที่เราจะสุ่มอยู่ทิศไหน อยู่ซูเมรุใช่ไหม อ่าผมต้องมองไปที่ซูเมรุนี่ปื๊ดซูเมรุอยู่ตรงนี้เฉียดไหมโอเคเฉียดซูเมรุนี่มองเข้ามาที่ซูเมรุเราไม่ได้สุ่มตัวละครจากซูเมรุเอาวะโอ้เรื่องเยอะนะฮะไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมาจีน โอ้โห การอยู่ออกมาเป็นจีนนะฮะการอยู่เอ๊นี่การอยู่เปลี่ยนไปใช้ดาบตั้งแต่เมื่อไหร่อะเนี่ยผมอยากได้การอยู่การอยู่มาเถอะจะสุ่มได้อีกสองโลเท่านั้นนะการอยู่การอยู่มาแล้วโอ้โหกว่าหนูจะมานะฮะเรียบร้อย คอยอุ่นใจมีสี่ดาวแถมไม้โอ้โหโดริแถมไม้อีกหนึ่งนะครับดีงามพระรามเก้านี่ไงฮะการอยู่การอยู่สุดน่ารัก <laughs> ไม่ใช่ ตัวนี้ตั้งหากนะน้องแพะภูเขาผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าน้องจะต้องใส่อาร์ติฟง artifact อะไรนะฮะโอ้โหอ่ะผมขออนุญาตอัพก้านอยู่ก่อนแล้วกันอ่ะอัพใช้ของอะไรอัพก้านอยู่โอ้ผมบอกเลยของก้านอยู่นี่ก็มีไม่น้อยเลยไหนเราจะไปก้านอยู่เวลเท่าไหร่อ้าวขาดของอะไรเนี่ยอู้ ขาดอันน้ำแข็งได้บอสน้ำแข็งนะขอให้เจอกันแต่จะว่าไปเราเอาธาตุไฟไปหน่อยก็ดีนะ <laughs> ยาตังนะปาน้องคลีน้องคลีลุยหน่อยสิน้องคลีแค่ลงไปแล้วก็ไปจ้วงบอสน้ำแข็งให้นิดนึงอายากะ ต่อเลยทิกนาริอ่ะอายากะเออไม่ใช่อายากะคาซึฮะอายากะปิดสวยงามฮะคุณต้อง ลากสามอันมาให้ผมคุณบอสน้ำแข็งครีวางไปเลยคาซึฮะเปิดอีกหน่อยทิกนาริน้องคนนี้แล้วก็ทิกนาริเรียบร้อยฮะง่ายดายสบายใจสามอันได้ไหมตราสัญลักษณ์อันนั้นโอ้โหเรียบร้อยอืมชอบมากได้ชำนาญธาตุพลังโจมตีอัตราคิฟื้นฟื้นพลังงานสวยนะกาดิเอเตอร์ตัวนี้ผมจะยังเน้นไวอยู่นะฮะจะยังไม่เอาน้องกั้นอยู่ออกมาเล่นขออัปเกรดต่างๆให้เรียบร้อยก่อนอ่าหนาวเหน็บเหน็บหนาวเหน็บหนาวไม่กลัวกลัวหนาวเหน็บอ้าวผมเอาคลีเข้ามาทำไมเนี่ยงั้นเดี๋ยวต้องรีบจบแล้วฮะผมลืมไปว่าผมไม่ควรเอาคลีเข้ามาเพราะว่าเราไม่มีตัวแช่แข็งเลยนั่นไงเรารับมือกันลำบากแล้วฮะนั่นไง ร้องไห้เลยโอ้โหบอกเลยว่ายากลำบากเหลือเกิน <laughs> ไปไปเอาตัวมาใหม่ดันนี้จริงๆเนี่ยเป็นดันอีกดันหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรไหนขอดู artifact หน่อยอะไรออกเออให้มันได้อย่างนี้นะฮะล็อกไว้ก่อนนาฬิกานาฬิกาพลังชีวิตย่อยฮะไปผมออกจากดันก่อนแล้วกันนะจะได้ของดีๆกับเขาซะหน่อยไหมเนี่ยอ่ะครีครีออกไปก่อนผมว่าเอานี่แล้วก็ทิกนาริยังผมว่าใช้ไรเดนปาดน่าจะไหวไปไปทีมสี่เทพอัครเทพนำหน้าด้วยเทพน้ำแข็งนะฮะอายากะอายากะเป็นเทพน้ำแข็งปึ๊บจงลี่จงลี่แช่มันก่อนหลังจากนั้นคาซึฮะ ulti ไรเดนเปิดน้องเขาคาซึฮะคาซึฮะแล้วก็ อายากะอีกรอบนึงโอ้ ก็ยังชั่วฮะ ulti เต็มใช้ condense ไปเลยมงกุฎโบนัสการรักษา ถ้วยชำนาญธาตุจริงๆช่วยถ้วยชำนาญธาตุก็น่าจะพอไหวนะจริงๆเราถอดของตัวอายากะออกมาเล่นก่อนได้นะครับจงลี่ อันนี้ก็อยู่ไม่เฉยเลยจงลี่ คาซึฮะ ulti รัวเลยฮะโอเคสวยใช้เวลาหนึ่งนาทีพอดีไหนจะได้แฟกน้ำแข็งดีๆบ้างไหมแฟกโจมตี แฟกพลังชีวิต เกลือเหลือเกินนี่ลืมไปอัพก้านอยู่ธาตุลมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องหาของไปอัพก้านอยู่ธาตุลมของเราด้วย สวยหนึ่งนาทีถึงไหมรอบนี้หนึ่งนาทีเป๊ะฮะไหนได้อะไรอีกถ้วยฮะพลังชีวิตพลังชีวิตโถพระเจ้าอะไรจะเกลือขนาดนั้นเราไม่ยอมแพ้ฮะเราไม่ยอมแพ้คาซึฮะพุ่งไปเปิด ulti แล้วก็ตามด้วยคุณลุงจงลุงจงเปิดเกาะหลังจากนั้นไรเดนฟาด skill หน่อยอายากะคาซึฮะไรเดนคาคาซึฮะได้ไหมคาซึฮะได้หมดฮะเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไปหาบอสก่อนไหนได้อะไรตาสุดท้ายตรงนี้อู้ไม่ค่อยได้อะไรเลยฮะหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว ulti หน่อยขอปาดหน่อยปาดงามๆห้าหมื่นกว่ากำลังดีฮะให้ไรเดนเป็นคนได้สามอันเฮ้อจะดีใจมากโอเคสามอันค่อยยังชั่วมาพี่บอสเรากลับมาอีกแล้วอายากะ ulti ไปเลยฮะสวยงามไหน เรซินเราจะหมดแล้วนะฮะอุ้ยความเสียหายไฟฟ้าได้อยู่อ่ะอายากะไปล้างผลาญฮะอายากะขออีกสามอันได้สองอันเราขอลองเล่นดูหน่อยซิการอยู่เนี่ยน่าจะพอเล่นสนุกบ้างนะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราแวะไปตีบอสน้ำแข็งอีกสักสองรอบนะฮะน่าจะพอดีเลยแย่ละแล้วเราจะใช้ตัวไหนตีดีเนี่ยอ่ะเอาเคอร์ออกมาเล่นก่อนแล้วกันเพื่อความสู้ชีวิตผมว่าผมจะใช้น้องก้านอยู่เอามาเล่นดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะตีพอได้ความอู้ก็แรงอยู่นะเฮ้ยมันฟื้นแล้วเพื่อนๆมันฟื้นแล้วอุ้ยสำหรับการแปะฟิลน้ำแข็งถือว่าแรงนะฮะเรียบร้อยฮะใช้ Original Resin ได้เป็นอันนี้สามอันส่วนอันนี้เป็นพลังชีวิตปะโถ เขาจะให้เราเล่นกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่าผมขอดูกิจกรรมก่อนนะสมบัติสับสูตรเราเล่นแล้วเหลืออันนี้นะฮะแล้วก็ป่าแห่งธรรมะไปยังพื้นที่เราก็ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกอย่างตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือ quest เดียวที่ให้เราเล่นนะครับนั่นก็คือในส่วนของ quest นี้ quest ที่ต้องทำก่อนหน้านี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงป่าไม้อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะเป็น quest main อ่าเจอใคร โอ้เล่นมาตั้งนานเพิ่งเปิดฉากของซูเมรุ <laughs> โอเคให้ปีนขึ้นไปที่ statue แต่ก่อนหน้านั้นเจอใครฮะอ๋อเจอคนก็เลยกะว่าจะไปถามนี่เองไพมอนเอ๊ะแต่คนมาไม่ตอบนะฮะเจ๊เจ๊เป็นไรทำไมเจ๊เดินทะลุน้ำไปเลยเออได้ยินไหมขอถามทางหน่อยอ้าวยิงอีกยิงอีกแหม โอเคบทที่สามฉากที่หนึ่งฮะอ่ะงั้นเราตามไปละกันดูร่องรอยก่อนฮะเกิดอะไรขึ้นเข้าไปแถวบริเวณน้ำตกเหมือนว่าจะมีอะไรสักอย่างนั่นไงด้านในมีหม้อด้วยคุยกับเธอซะหน่อยฮะมีกลิ่นของกำยานด้วยเฮ้ยแต่ทำไมจู่ๆสีหน้าเราดันเป็นแบบนี้เราปฏิเสธเฉยเลยฮะรู้สึก ปวดหัวสติเริ่มเลือนเลือน เรียบร้อยอ้าวถล่มอ้าวถล่ม มีความฉิบหายแล้วฮะแย่แล้วงัด skill พระเอกสายฟ้าเรามาใช้อ้าวโลกลืมฉัน ใครใครพูด ใครช่วยเราไว้เนี่ยคอรี่ปะเสียงแบบนี้นี่ไงน้องน่ารักเชียวใช่ใช่ใช่ฟื้นแล้วจ้ะที่นี่คือที่ไหนกาฮาร่าวิลเลจโอ้น้องน่ารักนะเอาจริงๆอ่ะทำยาหล่นโอ้มาแล้วฮะทิกนาริของเราเปิดว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่านะฮะทิกนาริเป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหมนี่คืออาจารย์ของเรานะฮะทิกนาริเป็นอาจารย์ของโคลี่นี่เองโอเคเราโดนถามแล้วฮะเราก็เลยบรรยายภาพไปเออ ว่าเห็นต้นไม้มาปุ๊บมีเรื่องเลยฮะโอเคเอาเป็นว่าที่เราสลบเนี่ยเพราะว่าโดนพิษของกำยานฮะเพื่อนๆกำยานเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเครื่องเผาเครื่องอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับคล้ายๆกับธูปที่มาสร้างควันเนาะแล้วก็ด้านในเนี่ยมันเหมือนจะมีแบบมีแบบพวกสมุนพงสมุนไพรอะไรต่างๆอยู่นะคิดว่านะฮะเราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเห็นภาพหลอนสีแดงเว้ยซึ่งเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ โอเคพักผ่อนเรียบร้อยฮะจริงๆจะต้องไปทำ quest ต่อแต่ตอนนี้เนี่ยไปตีบอสมาเดี๋ยวก้านอยู่เราพร้อมละชาร์จยิงเลยเอาจริงก็แรงใช้ย่อยนะฮะน้องก้านอยู่ของเราไหนเหลือของอีกเยอะไหมฮะกว่าที่เราจะขาดในการอัปเดตอ่าน่าจะต้องตีบอสอีกราวประมาณสามตัวฮะเพื่อนๆโยอ้าวยังไม่มาขอไรเดนอีกหนึ่งปาดนะฮะน่าจะล้มเลยเพื่อความรวดเร็วเราใช้ไรเดนปาดเลยละกัน สี่หมื่น กว่าโอ้เกือบโดนไม่โดนไปเรียบร้อยแล้วแหละแตกหนึ่งสวยพี่สวยได้เป็นอันนี้สามอันฮะน่าถ้าเกิดโชคดีเนี่ยอีกตาหนึ่งเราจะได้อัพน้องก้านอยู่ละไปลงเล่น Abyss สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแบบยากเย็นเนาะทิกนาริน่าจะยังพอใช้ได้นะครับเฮ้ยผมลืมไปเลยว่ามันต้องรวบแบบนี้ นะฮะโอเคไป skill อุ้ยไวอยู่นะ ว่าไม่ได้โอ้ยเรียกว่าก้านอยู่นี่ก็คีทุกดอกอยู่นะเนี่ยสร้าง field สวยงามไปไปต่อทีมด้านบนเนี่ย damage ค่อนข้างเหลือล้นเลยฮะเพื่อนๆเผื่อเวลามาให้ด้านล่างนะฮะด้านล่างจะช้านิดนึงกลาง field หน่อยแล้วกันไหนอยู่ไหนกลาง field หน่อยปึ๊บรวบขึ้นมาทัดไม้หน่อยกลาง field อันนี้ก็ง่ายฮะด่านเดียวฮะจะผ่านด่านนี้ละว้าวมาขออนุธาตนิดนึงนะฮะไหนๆก็ทิกนาริคุงละ ulti ของคุณลุงหน่อยอู้ ถือว่าเยอะกันพอสมควรนะฮะด้านล่างพยายามไม่อย่าให้เกินอย่าให้เกินเยอะนะฮะเวลาอันมีค่าโอเคด้านล่างอันนี้น่าลุ้นเพราะว่ามันต้องการห้ามเกินเจ็ดนาทีเนาะแต่สามตัวเองค่อนข้างชิลนะผมว่าเปิด field หลังจากนั้นเอาคอรี่ออกมาอีหนู skill หน่อยเรียบร้อยฮะง่ายอยู่พอสมควรขอรับเพชรก่อนได้ไหมผมรู้สึกว่าผมอยากได้โคโคมิเหลือเกินพี่รอน้องนานแล้วนะนี่ฮะข้อดีกันอยู่มันยิงอันนี้ง่าย <laughs> ไปด้านล่างอ่ะผมขอสามอันไรเดนปาดหลังจากนั้น คุณคนนี้สามอันสามอันแล้วเราอัพได้เลยโอ้โหสองอันนะเพื่อนๆเสียดายอีกหนึ่งอันเท่านั้นเองไปไหนๆเราก็จะรอนะฮะดังนั้นเนี่ยเราไปตรงนี้กันต่อ Abyss อีกสักด่านหนึ่งก็ยังดีแต่ผมว่าถ้าเกิดเราทำแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราอาจจะไม่ไหวกันนะอ่ะเอาครีเข้าไปนิดนึงเข้าไปผสมโลงหน่อยเอาจริงน้องเคอร์ของเราก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะฮะพูดเลยว่าเคอร์ก็แรงพอตัวแต่มันช้าอันนี้นิดนึงโอเคถ้าเกิดแบบนี้ต้องรวบหน่อยรวบให้หมดเอาทุกธาตุรวมกันเลยไปน้องครีจัดการโหมดนี้น้องครีเหมานะฮะเหลือสามตัวเนี่ยแหละฮะโอ้ลำบากยากเย็นพอสมควรนะฮะด้านบนนี้ไหนลองไปดูวิชาร์ปด้านล่างสิวิชาร์ปหลายตัวด้วยไปแช่แข็งไปสาย summon นะพูดเลยไปฟื้นฟูไรเดนการอยู่โอ้ค่อยยังชั่วผ่านมาได้ไหนมันได้ความสำเร็จอะไรวะเนี้ยได้ความสำเร็จดาว Abyss แน่เลยอู้นี่ไงดาว Abyss จริงด้วยเวลสามสิบห้าเลยฮะตีให้ gate มันเปิดหลังจากนั้นเอากดไรเดนโอเคสวยงามไปการอยู่เราไปอัพในส่วนของเรากันดีกว่าพลังโจมตีอ่ะย่อยฮะอันนี้มาน้องได้อัพแล้วฮะขึ้นไปเลยลูกเวลแปดสิบได้อันนี้มันหนึ่งเม็ดฮะไปมียี่สิบหกใบได้เท่าไหร่ได้เท่ากันอันนี้สี่ร้อยห้าสิบใบเราทุ่มหมดตัวเพื่อน้องก้านโอ้โห สองร้อยกว่าใบหายไปครึ่งหนึ่งจะขึ้นเก้าสิบเนี่ยใช้ทรัพยากรค่อนข้างสูงเลยอย่าเพิ่งไปเล่นมันก็ได้ในส่วนของเก้าสิบแต่ตอนนี้น้องเวลแปดสิบแล้วนะครับผมอ่า พรสวรรค์เนี่ยน่าจะอัพอันนี้ขึ้นได้แต่อันนี้เราไม่พอถือว่าแรงใช้ได้นะครับการอยู่โอเคนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านมากเลยนะที่ติดตามรับฟังรับชมกันบอกไว้เลยว่าสะใจมากนะฮะกับการอยู่ในวันนี้ก็โคโคมิไม่มาหาเราสักทีนะฮะรวมไปถึงนะตัวแพ็คคูณสองเราก็ใช้จงหมดแล้วเหลือแพ็คแรกแพ็คเดียวแล้วนะ โอเคนะฮะไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาอัปเดตอะไรยังไงกันเดี๋ยวเราแจ้งกันอีกทีนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมานะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ